โค้ชด่วน แย้มทริคเด็ด 3 จุดสำคัญวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะเยอรมนีแน่ ความคืบหน้าสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเผย 3 ข้อสำคัญหากตบสาวไทยทำได้อาจถึงขั้นมีลุ้นชนะทีมชาติเยอรมนีได้เลย ในศึกเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 สนาม 2 กลุ่ม 4 ที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิล โค้ชด่วนเผยว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่สนามซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพบกับเยอรมนี อยู่อันดับ 7 แข่ง 4 นัด ชนะ 3 แพ้ 1 นัด มี 8 คะแนน เกมแรกของสัปดาห์ที่ 2 ในวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลา 3:30 น.กลางดึกของวันที่ 14 มิถุนายน โดยโค้ชด่วนพาตบสาวไทยติวเข้มทักษะการบล็อกที่ต้องอาศัยจังหวะเพราะเยอรมนีตบสูงและหนักแน่นอน รวมถึงการรับเสิร์ฟและการเสิร์ฟ หาก 3 สิ่งนี้ทีมไทยทำได้ดีโอกาสชนะมีแน่นอน หรืออย่างน้อยก็สู้ได้อย่างสูสี ลุ้นเก็บแต้มจากการได้เซตคู่แข่ง สำหรับผลงานของวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ที่ผ่านมาทีมไทยแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 นัดมี 7 คะแนนอยู่อันดับ 8 ของตาราง คืนนี้แฟนวอลเลย์บอลดูถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 คู่ไทยเยอรมนี ได้ทางช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลบักอาบู .tv และช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์